สวัสดีครับ พบกับ iGadget Studio นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะพามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับของ iPhone 12 นะครับ เป็นในเรื่องของราคานะครับ เมื่อล่าสุดนะครับทางนักวิเคราะห์หลาย ๆ เจ้านะครับ ก็มีการวิเคราะห์เข้ามานะครับว่า ถ้าเกิดทาง Apple จะมีการใส่เทคโนโลยี 5G เข้าไปใน iPhone 12 เนี่ย ก็อาจจะมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับ ขั้นต่ำก็อาจจะมี 2,000 ถึง 4,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็มีการคาดการณ์ว่าถ้า Apple จะใส่เทคโนโลยี 5G เข้ามาใน iPhone 12 นะครับ ก็อาจจะต้องลดต้นทุนในส่วนต่างๆนะครับ ก็อย่างที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับว่าทาง Apple นะครับจะมีการลดในส่วนของหูฟังนะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ในการชาร์จนะครับ อันนี้ก็อาจจะช่วยลดต้นทุนให้ทาง Apple ได้ระดับหนึ่งนะครับ รวมไปถึงนะครับข่าวล่าสุดนะครับที่ทาง Apple จะมีการปรับในเรื่องของแผงวงจรแบตเตอรี่นะครับให้มีราคาที่ถูกลงนะครับ ใช้แบบที่ราคาถูกลงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องรออัปเดตอีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์จากนักวิเคราะห์ต่างๆนะครับ ซึ่งหลายๆสื่อนะครับก็คาดการณ์ไปในแนวทางเดียวกันนะครับ ว่าเมื่อ Apple อยากที่จะใส่ 5G เข้ามานะครับ ก็อาจจะต้องลดต้นทุนในบางอย่างนะครับ รวมไปถึงในส่วนของถ้าเกิดว่าทาง Apple ไม่แถมหูฟัง แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ อาจจะต้องมีการปรับในเรื่องของกล่องที่มีขนาดเล็กลงนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็อาจจะมีส่วนให้ต้นทุนลดลงด้วยนะครับ เมื่อกล่องเล็กลงนะครับ ต้นทุนในการผลิตก็ลดลงด้วยนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดของ Apple นะครับ เพื่อที่จะไปเพิ่มยอดขายให้กับ AirPods ไม่ว่าจะเป็น AirPods 1 AirPods 2 หรือว่าตัว AirPods Pro นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดหนึ่งนะครับ รวมไปถึงตัวอะแดปเตอร์ต่างๆ ที่มันมีขนาดมากกว่า 5 โวลต์ที่แถมมาในกล่องนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อเพิ่มก็น่าจะมีการขยับในการซื้ออะแดปเตอร์ที่มันสามารถที่จะให้ iPhone เราชาร์จเร็วยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าในท้ายที่สุดนะครับ เมื่อมีการเปิดตัวมาแล้วนะครับ มันจะเป็นตามที่นักวิเคราะห์หลาย ๆสำนักคาดการณ์มาหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็อยากติดตามข่าวสารในเรื่องของ iPhone iPad นะครับ หรือว่าข้อมูลต่างๆของ Apple นะครับ ก็กด Subscribe ให้กับเราได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ